อี พี สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดหนึ่งเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พนักงานอัยการจังหวัดเชียงราย โจทก์ นายออ่าง จำเลย โจทก์ฟ้อง ขอให้ลงโทษจำเลย ตาม พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราสี่ หกสิบสี่ ประมวลกฎหมายอาญา มาตราสามสิบสาม ริบ รถยนต์เก๋งของกลาง จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราหกสิบสี่ วรรคหนึ่ง จำคุกหนึ่งปี และปรับ หนึ่งหมื่น บาท จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปด คงจำคุก หก เดือน และปรับ ห้าพัน บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้ หนึ่งปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบหก หากไม่ชำระค่าปรับ ให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ ริบรถยนต์เก๋งของกลาง จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้า พิพากษายืน จำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อ ในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้า อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่ารถยนต์เก๋งของกลาง ซึ่งเป็นของจำเลยเอง เป็นทรัพย์ที่จำเลยใช้ในการกระทำความผิดฐาน ช่วยเหลือคนต่างด้าว ที่ลักลอบ เข้ามาในราชอาณาจักร หลบหนี ไปให้พ้นจากการจับกุม อันควรริบตามคำพิพากษา ของศาลล่างทั้งสองหรือไม่ ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่าการริบทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สิบแปด อนุ ห้า เป็นโทษ ทางอาญาอีกสถานหนึ่ง นอกเหนือจากโทษอื่นๆ ตามที่ระบุไว้ ในมาตรานี้ ดังนั้น หากศาลเห็นว่าทรัพย์ที่โจทก์ฟ้องขอให้ริบเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดโดยตรง ศาลย่อมใช้ดุลพินิจลงโทษ ริบทรัพย์นั้น เพื่อไม่ให้ผู้กระทำผิดมีโอกาสใช้ทรัพย์ในการกระทำความผิด เช่นเดียวกันนั้นได้อีก และเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ ผู้ที่คิดกระทำความผิด เช่นเดียวกันนี้ได้ด้วย คดีนี้ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติตามคำฟ้อง สำเนาบันทึกการจับกุมเอกสาร แนบท้ายคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหา และคำให้การรับสารภาพของจำเลยว่า เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำเลย ใช้รถยนต์เก๋งของกลาง ซึ่งเป็นของจำเลยเองจอดรอ อยู่บนดอยผาหมี ตำบล เวียงพังคำ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้ว รับคนต่างด้าว เชื้อชาติจีน สัญชาติจีนสองคน ซึ่ง เพิ่งเดินลัดเลาะมาจากภูเขาฝั่ง สาธารณรัฐ แห่ง สหภาพเมียนมา เข้ามาในราชอาณาจักรไทยผ่าน ช่องทางธรรมชาติ ขึ้นรถแล้วขับมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ระหว่างทาง เจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบรถยนต์เก๋งดังกล่าวพบจำเลยเป็นผู้ขับ และมีคนต่างด้าวสองคน ที่หลบหนี เข้ามาในราชอาณาจักรนั่งโดยสาร มาในรถด้วย ดังนี้ การที่จำเลยใช้รถยนต์เก๋งของกลางไป จอดรอ บนดอยผาหมี ซึ่งเป็นภูเขาและเป็นแนว ชายแดน ของ ราชอาณาจักรไทยกับ สาธารณรัฐแห่ง สหภาพเมียนมา แล้วรับคนต่างด้าว ที่เพิ่งเดินลัดเลาะมาจากภูเขาฝั่งสาธารณรัฐแห่ง สหภาพเมียนมา ผ่านช่องทางธรรมชาติเข้ามาในราชอาณาจักรไทย หลบหนีไปทันที แสดงให้เห็นถึง การติดต่อนัดหมายวางแผนกันกับคนต่างด้าว ไว้ เป็นอย่างดีมาก่อน โดยจำเลยไปจอดรอคอยและใช้รถยนต์เก๋งในการพาคนต่างด้าว หลบหนี เพื่อให้เกิดความสะดวกในการกระทำความผิด ทำให้การ ลักลอบ นำพาคนต่างด้าวหลบหนีมีความแนบเนียน เสมือนเป็นการโดยสารรถยนต์ทั่วไป เพื่อให้พ้นการจับกุม พฤติการในการใช้รถยนต์เก๋งของกลางของจำเลยในขณะกระทำความผิดตามฟ้อง จึงไม่ใช่เป็นเพียง ใช้เป็น พาหนะโดยสารโดยทั่วไป หากแต่เป็นการใช้ในการกระทำความผิดโดยตรงอันควรริบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม อนุหนึ่ง เพื่อไม่ให้จำเลยมีโอกาสใช้ทรัพย์ในการกระทำความผิด เช่นเดียวกันนั้นได้อีก และเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ ผู้ที่คิดกระทำความผิดเช่นเดียวกันนี้ ที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษาต้องกันมาให้ริบรถยนต์เก๋งของกลางนั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญา มาตรา สิบแปด โทษสำหรับลงแก่ผู้กระทำความผิดมีดังนี้ อนุหนึ่ง ประหารชีวิต อนุสอง จำคุก อนุสาม กักขัง อนุสี่ ปรับ อนุห้า ริบทรัพย์สิน มาตรา สิบแปด วรรคสอง โทษประหารชีวิตและโทษจำคุกตลอดชีวิต มีให้นำมาใช้บังคับแก่ ผู้ซึ่งกระทำความผิดในขณะที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มาตรา สิบแปด วรรคสาม ในกรณีผู้ซึ่งกระทำความผิดในขณะที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ได้กระทำความผิดที่มีระหว่างโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ให้ถือว่า ระหว่างโทษดังกล่าวได้เปลี่ยนเป็นระหว่างโทษจำคุก ห้าสิบ ปี ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม ในการ ริบทรัพย์สิน นอกจากศาล จะมีอำนาจริบตามกฎหมาย ที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้ว ให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์สิน ดังต่อไปนี้อีกด้วยคือ อนุหนึ่ง ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ ในการกระทำความผิดหรือ อนุสอง ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มา โดยได้กระทำความผิด เว้นแต่ทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของผู้อื่นซึ่งมิได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบสี่ ผู้ใด รู้ว่าคนต่างด้าวคนใด เข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนพระราชบัญญัตินี้ ให้เข้าพักอาศัย ซ่อนเร้น หรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้น พ้นจากการจับกุม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้าปี และปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท มาตรา หกสิบสี่ วรรคสอง ผู้ใดให้คนต่างด้าวซึ่งเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนพระราชบัญญัตินี้ เข้าพักอาศัย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้นั้นรู้ว่าคนต่างด้าวดังกล่าว เข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืน พระราชบัญญัตินี้ เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนไม่รู้ โดยใช้ความระมัดระวังตามสมควรแล้ว มาตรา หกสิบสี่ วรรคสาม ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง เป็นการกระทำเพื่อ ช่วยบิดา มารดา บุตร สามี หรือภรรยาของผู้กระทำ ศาลจะไม่ลงโทษก็ได้